ปลายมาแล้วนะใครอยากเจอ
พร้อมหรือยังวัยรุ่นพร้อมหรือยัง
นุกนะครับ ใครที่อยากดูนุกปลายครับตัวนี้โอเคนะครับดูได้เลยพาวแบงบ่ มีพาวแบงบ่
นี่แบดเบิร์ดละ
ว้าว เออวางนี่แหละวางนี่แหละ
ชอบเพลงเมื่อกี้ไหม
<laughs> นี่เหรอ <laughs> ไม่ต่อนะครับโอ้โหกลางทะเลเลยนะครับไปเล่นน้ำที่ใสที่สุดเขาบอก
ในช่วงเวลานี้นะผมเรามองข้างๆนะผมเป็นเกาะสีชัง
ไอ้ป้อนแฟนบ้างดิป้อนแฟนบ้าง
เกาะช้าง ฝั่งโน้นเกาะแท้เกาะอีกจะไม่มีอะไรแปลกนะครับผม
สุดยอดของความมันอยู่ตรงนี้ครับต้องปากตองต้องสาวภูเก็ตเท่านั้นนะ
แตงโมรูปหัวใจนะครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องลีลาอะไรมากมายหัวกันอย่างเดียวฮะ
ขอเสียงดนตรีดังกว่านี้เลยนะครับ พี่นุ๊กขอมาเราจัดให้ครับผมสำหรับพี่นุ๊กเกอร์นะฮะ สำหรับเพลงเขมรของเขานะครับผม
เออ
แต่ตอนนี้คลื่นยังไม่ไป เฮ้ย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 
ดีเจอะไรเนี่ย เปิดเพลงอะไรเดี๋ยวดีเจ
ตอนนี้นะพี่นุ๊กกำลังเมษานะครับผมพี่ไปไปเร็วนะฮะพี่ไปไปเร็วมานี่มานี่มานี่
มาครับมารวม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เฮ็ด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  อ๋ออันนี้คือบรรยากาศหน้าเรือนะครับบรรยากาศหน้าเรือ สวยมากเลยครับโอ้เกาะสวยมากเลยนะ ว้าเป็นไงล่ะ หัวเรือหัวเรือนะครับตอนนี้บรรยากาศหัวเรือ ถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วย <laughs> อันนู้นอันนู้นก็เรือเรานะ เรามีเรือสามลำด้วย มีเวดดิ้งมีเวดดิ้ง เรา ตอนแรกว่าจะไลฟ์ TikTok แหละแต่ว่ามัน ไปไปมาแล้วไปไปมาแล้วนี่ไงไปไป เออ เออเอาจอจอจอเร็วเฮ้เฮ้จอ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 เฮ้เฮ้เฮ้ ไปนั่งดูครับให้กำลังใจนกนะครับไป นั่งให้กำลังใจนั่งให้กำลังใจ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้เกาะสวยมากเลยนะครับ มีนกเงือกด้วยนะครับตามธรรมชาติ สนุกมากเลยครับสนุกมากมาก เพลงอย่าง ฮะ ฝาก ของผู้ใดล่ะ ก็จากผู้ใด โอ้สนุกมากมากเลยครับเพียบดีเฮ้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  ว้าวว้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคนที่เข้ามาดูเด้อฝากติดตามด้วยเด้อ อันนี้แก๊งสาวๆนะครับแก๊งนี้แก๊ง ใช่ไหม เออเออเออ เออ เอวดีมาก เออ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ไม่ทราบว่าพี่ปูกดอะไรครับพี่ปูครับ
ไม่ได้เปิดครับ
คุณกดครับ
ฮะ
คุณจะดูคุณครับคุณ
อ๋อ
คุณจะดูคุณครับ
เฮ้ยจัดจัดเลยดิเจ๊จัดเลย
ถ้าคุณกดอย่างนี้คุณคุณคุณโดดลงเลยไหม
ผมไม่ได้กด
ลงเลยนะครับคุณถ้าทำอย่างนี้ลง
บ้าหรือเปล่าโอ้นี่นี่
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ครับผม
โอ้อันนี้เป็นเขานกเขานกเงือกนะครับ นกเงือกเต็มไปหมดเลยนะครับภูเขานี่
วันนะทุกคนแต่ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะ
เฮ้เฮ้ เฮ้ เอวเป็นไงเอวเป็นไงล่ะลูกทะดุนอ่ะ นี่นั่งกำลังใจแฟนนั่งนั่งให้กำลังใจนะครับแฟนนั่งให้กำลังใจ
มีท่องเที่ยวไทยจะมาท่องเที่ยวนะครับ
ไหนดูเอวดูเอวอ่ะ ดูเอวดูเอว เออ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 เป็นไงล่ะไปเป็นไงล่ะเออ เออ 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 เฮ้เฮ้เฮ้ มาแล้ว โอ้ ดูข้างนี่แบบวิวสวยมากเลยนะวิวสวยมากเลย
ผมจะเปลี่ยนเพลงนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเพื่อให้เราดีเจเจ็ดนะ
เป็นหินนี้สวยมากเลยนะครับ เออ เออเออ เออ จะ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  จะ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 
ซอยซอยพี่น้องมาซอย
จะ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 
สาวสักหน่อยบ่ดูจักโอมพัฒนา อยู่ตลาดมันบ่ดังมาไหน
ตอนนี้เราไปถึงที่ว่ายน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวก็
ที่ว่ายน้ำครับผมโอ้โทรศัพท์จะลงไปได้ไหมเนาะนี่
ด้านบนจะมีสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยว ให้ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงจากน้ำจากเรือนะคะ
จากนะ
ส่วน
ครับได้เลย
ส่วนหน้ากากนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แจกนะคะ ห้ามหายนะคะ เราให้ใช้ฟรีนะคะ แต่ถ้าหายนี้ต้องชำระเรานะคะ
ชำระเออ
ชำระให้เรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีเพื่อนๆนะคะสองลำจะ
จะโอ้ปวดหลัง
มาเล่นน้ำกับเรานะคะเราจะไปจอดเคียงคู่กันนะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะเตรียมตัวว่ายน้ำ
โอ้ที่เล่นน้ำครับที่เล่นน้ำ
แว่นตาสายแว่นสายตาไม่อนุญาตให้ลงน้ำนะคะ เพราะว่า
น้ำสวยมากเลยครับ
เดี๋ยวยังไงก็ไม่มีใครไปดำให้นะคะถ้า
โอ้โห มีแต่
ไปนะคะ หน้ากากดำน้ำท่านใดใช้ยังไม่เคยใช้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ
อ่า ดูกล้ามแต่ละคนครับกล้ามเป็นมัด
เรา ไม่หายใจทางจมูกนะคะการใช้หน้ากากดำน้ำเราจะหายใจทางปากแล้วก็จะมีท่อนะคะท่านใดไม่เคยใช้ให้มา ติดต่อเรานอกรอบนะคะท่านใด
ไม่เคยใช้คน
อ๋อท่านไม่ใช่คน
ไม่เคยใช้คน
อ๋อ
ไม่เคยมาทะเลแบบนี้เลย
ท่านใด ที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะมากระซิบบอกใกล้ๆนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลนะคะ
อ่า สาวสาวแก๊งสาวสาวว่าไง
ท่านใดที่ว่ายน้ำไม่เป็นใส่เสื้อชูชีพนะคะยังไงก็ลอยนะคะยังไงก็ลอยนะคะแต่
เราจะลงไปเล่นน้ำกันแล้วโอ้โหน้ำอะ
ขออนุญาตอยู่ในทุ่นนะคะเดี๋ยวจะเจ้าหน้าที่จะมีทุ่นให้นะคะเกาะนะคะ ถ้าเพื่อนเอ่อตัวปุ๊กลุกก็อย่าไปเชื่อนะคะเพราะยังไงเขาก็จมนะคะต้องใส่เสื้อชูชีพทุกท่านนะคะก่อนลงจากเรือค่ะ เดี๋ยวเราจะมีหน้ากากดำน้ำนะคะเป็นมาส snorkeling นะคะอยู่หลังเรือนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะก่อนลงเรือนะคะใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะคะ
จะไลฟ์ให้ฟังนะ ไลฟ์ให้ดูฝากกดติดตามด้วยเด้อไลฟ์ให้ตลอดเลยพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์
ท่านใดว่ายน้ำไม่แข็งนะคะ ไม่แข็งไม่มีแรงให้บอกนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
ท่านใดไม่แข็งไม่มีแรงนะคะ
ไม่แข็งไม่มีแรง
บอกค่ะเพราะว่าเวลาท่านลงไปว่ายน้ำไม่แข็งแรงนะคะอาจจะมีคลื่นนะคะพาท่านเข้าฝั่งได้แล้วก็ข้อห้ามนะคะ
แบตแบตตอนนี้เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับผมว่าจะชาร์จแล้วลงไปเล่นน้ำอ่ะ เพราะว่าไว้
อย่า
ไว้ ไว้ไลฟ์ต่อนะครับเพราะว่า
เข้าไปที่ ก้อนหินนะคะเพราะว่าจะมีหอยบาดท่านได้นะคะ
ถ้าเอาลงไปเล่นน้ำมันก็เปียกนะครับไม่รู้จะทำไง กลัวโทรศัพท์ กลัวโทรศัพท์ร่วงน้ำครับ
ท่านใด ว่ายน้ำไม่ไม่แข็งแรงต้องใส่เสื้อชูชีพทุกท่านค่ะใช่ก่อนลง
เดี๋ยวถ้า
ต้องใส่เสื้อชูชีพ
หมดไลฟ์แล้ว
เราไม่แนะนำให้ท่านเหยียบปะการังนะคะเพราะว่า
ลงไปเล่นน้ำนะครับผมจะชาร์จแบตนะครับ
ตอนนี้ความความลึกของน้ำประมาณสี่ สี่เมตรเนาะ โอเค
สี่เมตรน้ำลึกสี่เมตรโอ้ไม่ได้ลงไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวนะคะเราจะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เจ๊ง
เคียงคู่กันนะคะเรือสามลำนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ
ถ้ามีสปอนเซอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะเอาลงไปไลฟ์ด้วยครับ <laughs> ถ้ามีสปอนเซอร์
อ่ารบกวนนะครับความปลอดภัยนะครับต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ
โทรศัพท์ให้
ครับยังไงก็ดู buddy ด้วยนะครับจับคู่กันว่ายน้ำก็ดู
โอ้ เท่มากเลย
buddy นะครับจะได้เช็คเพื่อนด้วยนะครับเวลาขึ้นเรือนะนะครับรบกวนให้พยายามว่ายเข้าไปด้านในนะครับ
สงสัยนุกจะหิวแล้วครับกินแตงโม
นะฮะแต่ไม่แนะนำให้ขึ้นหาดนะครับเพราะมันจะมีหินนะครับ
แฟนนอนแล้วแฟนนอนแล้ว
นะผมนะครับ
บัดดี้กูมึง
แล้วก็ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้อาหารปลาด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เจอก็โดนนะครับนะครับ
เจ๊เดี๋ยวเจ๊ประกาศหน่อย
และใช้แค่ธรรมดานี่เลยครับเขามาปล่อยเอาไว้
แฟนแฟนพี่กูแฟนแฟนแฟนพี่เอ็นสอนมาแล้วเนี่ย
อ่าไม่ใช่เรือครับไม่ใช่เรือเขามาปล่อยเอาไว้
เฮ้ย โอ้ย บอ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 
อาหารทานได้ห้ามให้อาหารปลานะคะ ห้ามหยิบปะการังห้ามหยิบปะการัง
มาดิมาดิมา ไปไปดำไปดำไปดำ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ
แฟนเรียกแล้ว
ไปไปไป
ทางทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีหน้ากากให้ใส่นะครับนะ หน้ากากพยายามดูแลให้ด้วยนะครับ
เออครับ
อย่าให้หล่นน้ำนะครับใครถ้าหล่นน้ำก็มาแจ้งพนักงานนะครับตอนนี้ก็ลงได้เลยครับลงได้เลยครับ แล้วก็สไลเดอร์เดี๋ยวหน้ากากให้น้องก็หยิบให้ครับเดี๋ยวน้องเดี๋ยวรอเรืออีกลำเทียบก่อนนะครับ ลำของเรานะครับลำของเราที่เป็นลำแรปเปอร์เนี่ย ซ้ายมือลำใหญ่เนี่ยขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ได้นะครับแต่เวลากลับต้องกลับมาลำเดิมนะครับเรือของเราชื่ออาบังบัวนะ
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนไม่รู้ครับ
อ่ารบกวนใส่เสื้อชูชีพเพื่อเป็นความเออนะครับเพื่อเป็นความระเบียบด้วยนะครับ อ่าชูชีพกันไว้ก่อนนะครับเผื่อเป็นตะคริวนะครับ บางคนผมเข้าใจนะครับว่าว่ายน้ำเก่งแต่ว่าถ้าเกิดตะคริวนี่เดี๋ยวงานงานงอกนะครับ
แต่มันไม่ได้ลงหมดนะ
อ่า
มันไม่น่าลง
เราจะมัดเรือนะครับรวมกันสามลำเลยนะครับ ตอนนี้มัดไปแล้วเรือนี้
อ่าใครที่เรียบร้อยแล้ว
ผูกติดกันแล้วนะครับ
ลงไปก่อนก็ได้ครับลงไปก่อนไม่มีหน้ากากอะไรเดี๋ยวค่อยขึ้นมาก็ได้ครับ
ผูกเรือติดกันสามลำ
ถ้ามาเล่นสไลเดอร์นะครับพักก่อนเลยนะครับเรือลำใหญ่มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะครับ ดูกระเป๋าของตัวเองนะครับว่ามีมือถือไหม
เฮลมาเฮลมา เฮเฮลเฮลเฮล เฮ็ดเฮ็ด มาไงก็มานะครับ
มาลำไหนมาลำไหนกลับขึ้นลำเดิมนะครับอย่า
มวนครับมวนครับมวนครับ พี่บีพี่บีอะไร เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำบ้างแล้วครับเย็นแล้วตอนนี้ แดด ร่มลมตกแล้ว เดี๋ยวจะชาร์จแบตไว้รอนะ เดี๋ยวจะไล่ต่ออีกนะครับ ห้องน้ำอยู่ไหนเนาะบัดนี้
ระวังหินด้วยนะครับระวังหินนะครับอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบนะครับ หินมันคมมากนะครับ
น้ำสวยมากเลย นะ ไลฟ์ไลฟ์สดยัง ไลฟ์เฟซหรืออะไรยัง เออคือกัน มาอยู่คนคือไปหันเบิดมา ในตรงนี้เราจะเล่นน้ำคือตรงไหน ข้างล่างนี่เหรอ อันนี้คือที่ที่เราจะเล่นน้ำนะครับข้างล่าง ไปเอาแนวเล่นน้ำไม่เอา เอาแนวเล่นน้ำปะ
ไอ้แนวดำน้ำอ่ะ
เออแนวดำน้ำไปดิไปเอาแนวแนวเล่นน้ำโอ้ครับ น้ำใสมาก น้ำใสมากครับมองเห็นหินเห็นอะไรตัวปลาเลยนะครับ อันนี้คือที่ที่เราจะเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอาเดี๋ยวใส่ชุดนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย
กล้าลงน้ำเหรอ มันไซส์เดียวกันหมดเลยเนี่ย
อันมานี่เอาอยู่นี่
ถ้าเราไม่ดูเราก็ ไปเล่นสเก็ตดีกว่าไม่ใช่เลย จับคนได้ปะล่ะ จับคนได้ปะล่ะ จับ ขึ้นมาขึ้นมานี่ก่อนมาไปลอยน้ำ
แยมคะแยมปะ ไปเล่นน้ำไง เขาบอกให้เล่นนะไปเล่นเขาแล้วก็ผ่านมาเอง แม่จะพาแยมไปค่ะเดี๋ยวแม่จะมาเปลี่ยนไป เปลี่ยนเอาไปไปแยม เดี๋ยวไอ้ไม่ไปต่อแล้วก็เอาไป ไปเอาไปเอาเสื้อเสื้อชูชีพมาแม่ใส่ให้ไปไปเร็วเร็วแยมไปเลยที่มา ไปเสื้อชูชีพมา นั่งของ ไม่ลงไม่ลง
เปียก
สไลเดอร์ขึ้นมาเล่นลำนี้ได้นะคะ แอปอะไรแอปอะไร ลำนี้ได้เลยนะคะ ท่านใดที่อยู่ด้านนอกนะคะพยายามว่ายเข้ามาทางด้านเข้าฝั่งนะคะ ท่านใดที่อยู่ด้านนอกค่ะกรุณาว่ายเข้าฝั่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวท่านว่ายออกข้างนอกได้แต่ขากลับนี้จะไม่มีแรงนะคะ พยายามอยู่เข้าฝั่งนะคะ
ข้างบนอ่ะ
ของเด็กก็มีนะลูก พยายามดูเพื่อนข้างๆด้วยนะคะ ตามฝั่งจะมีปะการังนะคะจะมีปลานะคะ
ได้ไหมครับ
มาเล่นสไลเดอร์ได้นะคะกระโดด กระโดด คุณลูกขาขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ข้างบนได้เลยค่ะ น้องปายค่ะคุณลูกขาขึ้นข้างบนได้เลยค่ะท่านใด ต้องการเล่นสไลเดอร์ด้านบนเลยนะคะ มาเล่นสไลเดอร์ด้านบนเลยนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
โอ้สไลเดอร์ก็มีนะครับ สไลเดอร์ก็มีนะครับ
ได้เลยนะคะสไลเดอร์
มาแล้วครับใครจะลง
ขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ก่อนนะคะ
<laughs> สไลเดอร์ <laughs> มีสไลเดอร์ด้วยนะครับผม
ก่อนมาเล่นสไลเดอร์นะคะ
ใคร มีสไลเดอร์ด้วยอ๋อ
หน้ากากนะคะขอให้ท่าน เอ่อเสยผมขึ้นนะคะเพราะไม่อย่างนั้นน้ำจะเข้าทางหน้ากากนะคะ
โอ้สนุกสนานกันเลยทีเดียว
เดินขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ
พี่แล้วมันขึ้นมามันมีน้ำน้ำ
มันจะมีน้ำจืดให้อาบค่ะ
อ๋อให้อาบอยู่ใช่ไหมโอเค
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจืดด้านล่างก็จะมีอีกอัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เชิญมาเล่นสไลเดอร์กลัวเหรอคะ
เฮ้เฮ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่าพร้อมไหมหนึ่งสองสาม
กลัวเหรอ มาเล่นสไลเดอร์ได้เลยค่ะ
ไปไปไป <laughs> สไลเดอร์สไลเดอร์
ท่านใดที่อยู่เรือใบนะคะต้องการเล่นสไลเดอร์เชิญด้านนี้ได้เลยจ้ะ
น้ำใสมากเลยนะครับผม
ของเรือปะกันได้เลยนะคะ
ถ่ายรูปเฉยๆผมลงแล้ว
เชิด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  มันเห็นตัวปลาเลยเหรอ
ตรงนี้น้ำจะใสจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขามาดำน้ำ
เหรอ
snorkel
มีสไลเดอร์ด้านบนนะ
ใช่ไหม แล้วไอ้ที่ดำลงไปลึกๆอะครับ
ที่เป็นลึกๆมันจะมีแบบ freedive ก็มีแล้วก็จะเป็นสกูบ้าที่เป็น
เหรอ เออ
แบกแทงอะค่ะ
นี่นะครับยอดพากับปลายปลาย
ระวังหน้ากากหล่นนะ หน้ากากเอาเอาลงมา
เฮ้ย ทำไมภาพมัน
หนึ่งสองสามไป
มันมันใกล้เกินอ่ะ
ระวังหน้ากากหล่นนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งลงแป๊บนึง
เป็นไหมเนี่ย โอ้บุรีรัมย์ ล่วงเบิ่มลงอีนี่ อันนี้เป็นว่ายนะครับ ไปลงไปลงไป เออ
กูเขามีเวลาให้เท่าไหร่
อะไร หลายชั่วโมงอยู่ ลงไปเล่นน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาไม่ถึงทะเลอีก โอ้แล้วใครจะไลฟ์ให้วะเนี่ย
ไปนั่งแล้ว
มีเวลากี่ชั่วโมงเนี่ยพี่
เดี๋ยวขอเล่นน้ำก่อนนะครับ
เล่นเรื่อยๆได้ใช่ไหม
ใครที่อยากชมบรรยากาศนะครับไปดูที่ เฟซบุ๊กพี่กูโค้งนักอะไรนะพี่
โขงนคร
พี่กูโค้งนครนะครับไปดูที่ เฟซบุ๊ก พี่กูได้นะครับเพราะผมไป
จะไปเล่นดิ
เล่นน้ำก่อนครับ
อ๋อ
มาถึงทั้งทีก็ขอ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกสตาฟให้พี่เชฟ พี่เชฟคะเรียกเรียกพี่
บ๊ายบาย ขยะขยะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เขาจะรอรับนะคะ พร้อมไหมให้ทำใจสองวิ
ไปเลยไปเลย
หนึ่งสองสาม
<laughs>
ให้นับเป็นนะ
ว้าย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  เอ็ดเอ็ดเอ็ด เหมือนปาร์ตี้กลางทะเลเลยนะครับผมตอนนี้ มันมาก อู้เจ็บหลังเลยวะ
ระวังหน้ากากหล่นนะคะ ทีนี้
ไปโอมไปโอม อ๊อฟมาลงที ไป
เอาใหม่ยังไม่ได้ถ่ายรูป เอาใหม่พี่ยังไม่ได้ถ่ายรูป
ว้ายว้าย ไปลงไปมาครับ สไลเดอร์ก็มีนะครับ <laughs> พี่วันพี่วัน เจวันเจวันเรา เล่นแล้วใครจะไลฟ์ให้ดูเหรอหรือว่า โอเคนี้ใช่ไหมโอเคแค่นี้เนาะ
เอาตัวเล็กมาเร็ว
อ้าว
เอาเร็ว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 ถ่ายรูปให้ โทษนะคะยืนได้ไหม ได้จ้า เดี๋ยวลงไปพร้อมกันจับมือกันไปเลยพร้อมกันจับมือไปพร้อมกันเลย จับมือไปพร้อมกัน
จับมือจับมือเฉย
เดี๋ยวมีการหายใจไว้ก่อน
<laughs>
เดรักเสื้อแน่นหรือยังแน่นแล้วเดเสื้อแน่นหรือยังแน่นแล้ว ไปอย่างไปเลย เอาแล้วพร้อมกันสองคนเลยจับมือกันเร็ว จับมือเอาจับมือกันเลยจับมือกันเลย เรียกเรียกพี่นุ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่พี่เชฟดูให้หน่อย อ่ะจับมือกัน
เด็กว่ายน้ำไม่เป็นเด้อสองคนเนี่ย
หนึ่งสองสาม
<laughs> เอาหัวลงอ่ะ
เป็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายไปว่ายไปว่ายไป น้องไอนะครับน้องไอ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ยอดผาอยู่ไหนไม่รู้ครับนู่นอยู่กับก้ากับนกนุ่น เห็นไหมนนยอดผา ตากล้องมือสั่นมากเลยครับตอนนี้ ไม่เชื่อถือให้ไม่เชื่อจะถือให้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
นี่ต่อแถวแล้วต่อแถวแล้วต่อแถวกันหน่อย ต่อแถวกันหน่อย ทำเป็นรูปจับมือเป็นวงกลมเป็นปลาดาวอะค่ะสวยคนที่อยู่ใกล้ๆกันอะ
<laughs>
คุณพี่ด้านล่างระวังนะคะ
เฮ็ดเฮ็ด
จากด้านหลังเกี่ยวจากด้านหลังแบบอะไรเกี่ยวจากเกี่ยวจากด้านหลัง
ปลายก็อยู่ในน้ำแหละครับไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้เดี๋ยวมองหาก่อน นุกปลายใช่ไหม เจอแต่นุกตอนเนี้ยปลายอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มีความสามารถที่จะทำเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเกี่ยวตะขอแป๊บนึง ไม่ได้ เดี๋ยวเขา
ฮะ เจ้าเรียนน้ำมานี่
บ่
ซื้อเนี่ย พ่อไม่หรอ